อ่าโอเคนะครับผมก็ได้รับเงินนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้เวลาไม่นานนะครับเพียงแค่ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับเงินเข้าเลยนะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับผมนี่นะครับ อ่าผมได้รับเงินตามนี้นะครับผมประมาณสิบห้าบาทนะครับผมสิบห้าบาทไทยนะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินนะครับในส่วนของเหรียญคริปโตนะครับในส่วนของเว็บไซต์ใหม่เว็บนี้เลยนะครับที่ผมได้สอนวิธีการสมัครวิธีการใช้งานไปก่อนหน้านี้นะครับส่วนใครนะครับที่ยังไม่ได้สมัครหรือว่ายังไม่เข้าใจวิธีการสมัครนะครับสามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมจะได้วิธีการสมัครไว้ให้นะครับลองเข้าไปดูในคลิปที่หนึ่งนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะทำการสอนวิธีการถอนเงินนะครับว่าการถอนเงินเนี่ยถอนอย่างไรนะครับเมื่อเรามีคะแนนครบขั้นต่ำแล้วนะครับ เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะทำการถอนเหรียญอะไรนะครับให้เรามาเลือกที่หัวข้อการถอนเงินตรงนี้นะครับที่เป็นรูปหมูนะครับ สำหรับคนไหนที่สอบถามเข้ามาว่าเปลี่ยนเป็นภาษาไทยอย่างไรนะครับก็แนะนำนะครับให้ใช้งานผ่าน Google Chrome นะครับมันสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะครับทั้งคอมพิวเตอร์และก็มือถือนะครับ เมื่อเราเลือกมาที่การถอนแล้วนะครับให้เรากดไปที่คริปโตตรงนี้เลื่อนลงมาส่งการค้นหานะครับ ใครที่มีบัญชี PayPal ก็ถอนผ่าน PayPal ได้นะครับขั้นต่ำอยู่ที่ สามหมื่น คะแนนนะครับ เหรียญคริปโตนะครับมีทั้งหมดหกเหรียญนะครับ อ่า Bitcoin Litecoin Ethereum แล้วก็ เอ็กซ์ แอล เอ็ม Bitcoin Cash นะครับ อาร์ โอ เอ็กซ์ อันนี้ไม่รู้ว่าคือเหรียญอะไรนะเดี๋ยวผมกดเข้าไปดูก่อน โอ เอ็กซ์ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเหรียญอะไรนะครับ ไม่เป็นไรนะครับผม ย้อนกลับมานะครับผมจะทำการถอนนะครับในส่วนของ Bitcoin นะครับผมถอน Bitcoin ให้ดูนะกดเลือกนะครับการถอนเงินนะครับก็คือกระเป๋า Coinbase นะครับในการรับเงินนะครับตรงนี้เขาได้เขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าต้องเป็น Coinbase นะครับถามว่าใช้ Bitkub Satang Pro Binance ได้ไหมบอกเลยว่าไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวเว็บเขากำหนดไว้ก็คือ Coinbase นะครับ Coinbase นะครับเป็นที่ที่ง่ายที่สุดและน่าเชื่อถือที่สุดในการซื้อขายและจัดสกุลเงินดิจิตอลของคุณนะครับรองรับ Bitcoin Ethereum Litecoin และคริปโตต่างๆนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับขั้นตอนการถอนนะครับมีทั้งหมดสามขั้นตอนนะครับตรงนี้ ขั้นต่ำการถอนนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์นะครับประมาณสามบาทไทยนะครับคะแนนที่ใช้นะครับก็คือ หนึ่งพัน คะแนนนะครับหรือว่า หนึ่งพัน เหรียญทองด้านบนนั่นเองนะครับตอนนี้นะครับผมมีอยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับ อ่าผมจะถอนที่ ศูนย์จุดห้า ยู เอส ดี นะครับ ก็ประมาณ สิบห้า บาทนะครับผมประมาณ สิบห้า บาทไทยนะครับหนึ่งดอลลาร์เนี่ยก็ประมาณ สามสิบ นะครับ ผมจะถอนที่ ห้าพัน เหรียญทองนะครับ กดเลือกนะครับ จากนั้นนะครับผมเขาก็จะให้เรานะครับกรอกอีเมล Coinbase นะครับ เพื่อที่จะใช้ในการรับเงินเองก็ให้เรากรอกอีเมลของบัญชี Coinbase นะครับ อีเมลก็คืออีเมลที่เราใช้เข้าสู่ระบบ หรือว่าอีเมลที่เราใช้สมัครบัญชี Coinbase นะครับผมกรอกลงไปเลย เมื่อเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรวจสอบอีเมลของเราให้ดีนะครับว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะครับ เป็นบัญชี Coinbase หรือเปล่านะครับผมตรงนี้ถ้าคุณกรอกผิดเนี่ยผมไม่รู้ว่าการแก้ไขเนี่ยมันจะยุ่งยากหรือว่ามันง่ายนะครับ เมื่อเรากรอกผิดไปแล้วนะครับ เงินอาจจะไม่เข้าบัญชีของเรานะครับ กรอกให้มันถูกต้อง จากนั้นกดดำเนินการต่อนะครับ โอเค แล้วก็กดยืนยันการถอนตรงนี้นะครับ ผมตรวจสอบให้ดีว่าถูกต้องหรือเปล่าอ่ะกดยืนยัน โอเคนะครับ คุณต้องการคุณต้องกรอกอ่าวิธีการยืนยันอย่างน้อยหนึ่งวิธี โอเค งั้นกดตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ผมอาจจะยังไม่ได้ยืนยันนะ กดไปนะครับ วิธีการยืนยันนะ โอเค ตรงนี้นะครับ ผมก็ให้เรายืนยันนะครับ อ่า ให้เรามายืนยัน โอเค ตรงนี้มีหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ก็ให้เรากรอกหมายเลขโทรศัพท์ลงไปนะครับ การกรอกหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ผมก็ให้เรากดบวกหกหกนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกรอกศูนย์นำหน้านะครับ กรอกแค่เก้าตัวนะ กดไปนะครับ รอนะครับผม โอเคนะครับ เขาได้ส่งข้อความมาที่เบอร์มือถือของเรานะครับ ก็ให้เราใส่รหัสนะครับ ตามที่ได้รับนะครับ แล้วก็กดส่งรหัสยืนยันนะครับ โอเค หมายเลขโทรศัพท์ของเราได้ทำการยืนยันแล้วนะครับ ผม ส่วนตรงนี้นะครับ ก็ให้เรากดยืนยันนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ คุณจะต้องทำการเชื่อมข้อมูลประจำตัวนะครับ ในส่วนของ Steam กับบัญชีของคุณก่อนนะครับ อันนี้ยังไม่ต้องเชื่อมก็ได้นะครับ เราเชื่อมอ่าเบอร์มือถือไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปที่การถอนเงินใหม่อีกรอบนะครับ ว่าจะทำการถอนได้หรือเปล่านะครับ เขาบอกว่าเชื่อมต่ออย่างใดอย่างหนึ่งนะ ผมได้เชื่อมต่อไปแล้วสลับเบอร์มือถือนะครับ โอเค กดถอนเงินเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ โอเคได้แล้วนะครับผม การถอนเงินของคุณนะครับ ถูกระงับควรตรวจสอบและยืนยันภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับผม อันนี้เราต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมก็ได้ทำการถอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ที่เราถอนไปใช่ไหมนะครับ มันบอกว่าได้ระงับการถอนเงินของคุณนะครับ มันไม่ได้ระงับการถอนนะ คะแนนเนี่ยมันถูกตัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมเหลือ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ มีการแจ้งเตือนตรงนี้นะครับผม การการถอนถูกระงับเนี่ยก็คือการอยู่ในระหว่างการตรวจสอบนะครับ ผมคิดว่านะครับ ต้องรอดูนะครับถ้าเงินเข้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ท้ายคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับว่ามันจะเป็นรูปแบบไหนนะครับเพราะว่าผมก็ถอนเงินครั้งแรกเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรารอดูเลยนะครับ โอเคนะครับผมก็ได้รับเงินนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้เวลาไม่นานนะครับเพียงแค่ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับเงินเข้าเลยนะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับผมนี่นะครับ อ่าผมได้รับเงินตามนี้นะครับผมประมาณสิบห้าบาทนะครับผมสิบห้าบาทไทยนะครับ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง ซาโตชินะครับที่ผมได้ถอนไปนะครับในส่วนของ Bitcoin บี ที ซี นะครับก็จ่ายเงินจริงนะครับถามว่าเว็บไหนนะครับก็คือเว็บไซต์นี้เลยนะครับที่ทำการจ่ายเงินมาให้นะครับก็จ่ายเงินจริงนะ อันนี้เป็นในส่วนของอีเมลนะครับที่มีการถอนเงินเข้ามายัง Coinbase นะครับจะมีอีเมลแจ้งเตือนว่ามีการฝากเงินเข้ามานะครับเรามาดูที่กระเป๋า Coinbase ก่อนนะครับผมเมื่อเราเข้ามาที่กระเป๋า Coinbase เสร็จทั้งแอปหรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับ ให้เรากดไปที่พอร์ตสินทรัพย์นะครับผมหรือจะกดไปที่เหรียญ Bitcoin ของเราก็ได้อันนี้กดเข้ามานะครับ เลื่อนลงมานะครับผม ตรงนี้นะครับก็เป็นในส่วนของอ่า Bitcoin นะครับ บี ที ซี นะครับกดเข้าไป เลือกอ่าสำหรับใครที่ขึ้นภาพรวมนะครับให้เรากดไปที่กระเป๋าเงินนะครับตรงนี้กระเป๋าเงินนะครับ แล้วก็ดูตรงนี้นะครับยอดเงินคงเหลือนะครับอันนี้ผมมีประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะครับผมแล้วก็ก็คือ Bitcoin ที่ได้รับนะครับก็คือตรงนี้จากเว็บนี้เลยนะครับนี่จ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับรูปเว็บนะครับชื่อเว็บไซต์นะครับผมก็บอกเลยว่าเว็บนี้จ่ายจริงนะครับเรามาดูประวัติการถอนเงินนะครับที่เราได้ทำการถอนออกไปนะครับที่ทางเว็บเนี่ยมันได้แจ้งว่ายอดเงินของคุณถูกระงับนะครับว่ามันเป็นแบบไหนนะก็ตามคลิปที่ผมได้อัดไปนะครับ มาดูที่ประวัตินะครับผมประวัตินะครับนี่เลยนะครับ เสร็จสมบูรณ์นะครับสถานะจำนวนคะแนนนะครับก็ประมาณ ห้าพัน คะแนนนะครับนี่จ่ายเงินจริงนะครับผมในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครก็ลองไปสมัครมาเล่นดูได้วิธีการสมัครก็ตามคลิปด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ